สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้ไม่ได้มา spoil หรืออะไรใดทั้งนั้นนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา จะเรียกว่ายังไงดีอ่ะ จะมาวิจารณ์นิดนึงนะครับผมมันอดทนไม่ได้จริงๆนะครับ สำหรับอนิเมะเรื่อง ขาดคุณนางฟ้าข้างห้องไปผมคงมีชีวิตต่อไปไม่ได้อีกแล้วนะครับ ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ผมยังไม่แน่ชัดว่าเขาจะมาเดือนกรกฎาคมหรือว่ามาปลายปีนะครับต้องรอประกาศอีกทีนึงซึ่งตอนนี้ยังไม่แน่นอนนะ เห็นเขาลือๆกันว่ามาช่วงเดือนกรกฎาคมปีนี้นะ ซึ่งผมเนี่ยได้ดู teaser นะครับภาพที่เขาปล่อยออกมาคือภาพนี้ภาพที่ผมกำลังอัดให้คุณผู้ชมดูอยู่นะครับ ผมเนี่ยเห็นภาพแล้วมันรู้สึกคันไม้คันมือนะ มันรู้สึกว่าแบบ ทนไม่ได้จริงๆนะทุกคนจนต้องแบบว่ามาทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ อ่ะ วันนี้นะครับผมก็จะขอวิจารณ์ละกันนะครับทุกคนอาจจะ หยาบๆหน่อยนะครับผมไม่หน่อยอาจจะหนักนะทุกคนก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมไว้ท่านที่ณที่นี้นะครับทุกคนด้วยนะครับ โอเคงั้นเรามาเข้าเนื้อเรื่องสำคัญกันเลยนะครับผมเอ่อ เอ่อเรื่องนี้นะครับเรื่องคุณเรื่องขาดคุณนางฟ้าข้างห้องไปผมคงมีชีวิตต่อไปไม่ได้อีกแล้วเนี่ยเป็นเรื่องแนว rom rom comedy นะครับผมแล้วก็ชีวิตชีวิตประจำวันในรั้วโรงเรียนบวกตลกนิดนึงแล้วก็อาจจะมีดราม่าเล็กน้อยนะทุกคนซึ่ง ได้ทำเป็นอนิเมะแล้วนะครับทุกคนผลิตโดยสตูดิโอ Project ไนน์นะครับ ค่ายเดียวกันกับ เอ่อที่เขา ทำโกนหนวดไปทำงานแล้วกลับบ้านมาพบเธอนะครับเรื่องนั้นนะครับ คือผมเนี่ยเห็น teaser ภาพนี้แล้วรู้สึกแบบว่าทนไม่ได้นะ คือเราจะมาพูดกันถึงเรื่องดีไซน์ตัวละครก่อนในความคิดของผมนะครับต้องอ่าบอกไว้ก่อนเลยว่ามันเป็นความคิดส่วนตัวของผมที่ผมรู้สึกจริงๆนะครับผมถ้าใครเห็นต่างก็สามารถพูดคุยกันได้ใต้ ใต้ล่างคลิปนะครับผมตรงที่คอมเมนต์เนาะ เรามาเริ่มกันก่อนที่อ่า นางเอกของเราเลยดีกว่านะครับผมชีนามาฮิรุนั่นเองซึ่งผมเห็นแล้วล่ะใน teaser ที่เขาปล่อยออกมาอีก teaser นึงเป็น teaser โปรโมทอนิเมะนะครับผม เป็น teaser ที่เขาทำออกมานะครับเพื่อโปรโมทนะครับในช่วงแรก ซึ่งผมเห็นแล้วล่ะดีไซน์อ่ะแต่ว่ามันยัง เอ่อไม่เห็นขนาดนี้นะผมก็แบบเออมันดูมันดูใช้ได้ทุกคนมันดูใช้ได้แต่ตอนนั้นมันก็อาจจะไม่ได้เหมือนในนิยายมากขนาดนั้นนะแต่มันก็แบบยังพอถูไถนะครับแต่ว่า พอผมมาเห็นภาพนี้ผมคิดในใจเลยนะฮะหืม รู้สึกแบบว่า เอ่อ สีผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต่างไปจากในนิยายนะครับทุกคน เอ่อ คือผมเนี่ย เอ่อ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ทีหลังแล้วกันนะครับทุกคน คือ อ่า เราซูมออกมาก่อน ยังไงก็รีวิวสี่ตัวละครอยู่แล้วนะครับ ที่ปล่อยออกมาในรูปภาพนี้เนาะ ซึ่งผมเนี่ยอย่างแรกที่สังเกตเห็นเลยนะครับ นี่คือความคิดเห็นส่วนตัว คือสีผมของมาฮิรุมันไม่ใช่สีเหลืองอ่อน แบบที่ในนิยายบรรยายนะครับ ในในนิยายเนี่ยบางบางช่วงบางตอนเนี่ย บางจังหวะของตอนนั้นๆน่ะ มันจะมีการบรรยายแบบว่าสมมุติว่ามาฮิรุเดินเข้ามา อ่าในตอนแรกๆที่เจอกันที่เอ่อ ที่เขาบอกกันเนี่ยอาจจะมีเนื้อหาสปอยนิดๆนะทุกคน อ่า สมมุติว่าในอันนี้อิงจากในนิยายเลยละกันนะทุกคน ตอนที่อามาเนะเนี่ยป่วยหลังจากที่เอาร่มให้มาฮิรุไปในวันนั้นนะครับทุกคนแล้วก็กลับบ้านมาป่วยมาป่วยนะครับผมเป็นเป็นหวัดนะครับ แล้วกำลังจะเข้าบ้านด้วยอาการอ่อนเพลีย เอ่อ ก่อนที่จะเข้าบ้านเนี่ย อามาเนะก็ได้หันไปเห็นนะครับหางตานะครับหันไปเห็น เด็กผู้หญิงผมสีเหลืองอ่อน ซึ่งมันก็อธิบายไว้ชัดเจนว่าผมสีเหลืองอ่อนนะทุกคน และดูสิ่งที่โปรเจกต์ไนน์ให้มานะครับ โปรเจกต์ไนน์เนี่ยเขาทำสีผมคล้ายๆเหมือนแบบว่าสีออก เอ่อ เหลือง เหลืองที่ไม่ใช่เหลืองสดใสเหมือนในนิยายประกอบที่เป็นภาพสีอะทุกคน มันดูเหมือนแบบ คาราเมล เป็นคาราเมลที่แบบว่ามันไม่ได้ มันไม่ใช่สีเหลืองอ่อนที่แบบเขาบรรยายไว้ในในนิยาย ซึ่งบางจังหวะเนี่ยและประมาณเล่มหนึ่งเล่มสองเล่มสามที่ผมอ่านมาเนี่ย มันจะมีบอกตลอดว่าผมของเอ่อมาฮิรุเนี่ยคือสีเหลืองอ่อนนะทุกคน แต่ว่าใน teaser ภาพที่เขาปล่อยออกมา มันไม่ใช่สีเหลืองอ่อน มันคล้ายๆกับสีคาราเมล ไม่ก็ออกโทนส้มๆหน่อยๆนะ อาจจะไม่ได้ส้มมาก มันอาจจะเป็นเหลืองแล้วก็มีส้มปนๆนะครับทุกคน แต่ว่า เอ่อ สีผมของมาฮิรุเป็นสีเหลืองอ่อน ซึ่งมันขัดกันมากทุกคน เรามาดูกันที่สีตานะครับ สีตาเนี่ย ผมติอย่างเดียวคือมันเข้มไปหน่อยนะครับ มันไม่ได้เข้มไปมากขนาดนั้นนะ แต่มันให้ความรู้สึกแบบมันไม่ใช่สีคาราเมล อันนี้ในความคิดผมนะ สีคาราเมลที่ผมเห็นเนี่ย เอ่อ มันจะเป็นสีเหลืองที่ไม่ได้เข้มขนาดนี้นะครับทุกคน แต่ก็ยังว่าแหละเนาะ เอ่อ สตูดิโอที่ทำเนี่ยเขาไม่ได้ไป เอ่อ จ้างผู้วาดให้มาจ้างวาดให้ซะหน่อยนะครับ ทุกคนอาจจะไม่เหมือนนะครับ แต่ที่กูขัดตาเลยเนี่ยก็คือสีผมนะ ส่วนสีผิวเนี่ย เอ่อ ก็ว่ากันตามตรงก็ไม่อยากตินะครับผม แต่รู้สึกว่ามันเข้ม นิดนึงนะ อ่า นิดนึง อาจจะเป็นผิวขาวปกตินะครับ แต่ว่ามันรู้สึกว่าไม่ได้ขาวขนาดนั้น ถ้าจะขาวเลยเนี่ยก็ เอ่อ คล้ายๆกับซายุนะ ในโกนหนวดนั่นแหละ ผมยกสตูดิโอที่ทำที่ทำที่สตูดิโอเดียวกันเลยนะครับ อ่า ประมาณนั้นนะครับทุกคน เหมือนซายุ แต่มันไม่ใช่ไง <laughs> มันแบบว่าออกโทนแบบขาวแต่ไม่ได้ขาวมากขนาดนั้น เหมือนคุณโกโตในเรื่องโกนหนวดอะไรเงี้ยเหมือนเอ่อ รุ่นน้องของโยชิดะนะทุกคนประมาณนั้น แต่ว่าสิ่งที่ได้มามันดูเข้มกว่าความเป็น ในนิยายนะครับทุกคนอ่าสำหรับไมรุผมก็จะ มีแค่นี้นะครับที่จะพูดนะครับสำหรับการดีไซน์ตัวละครนะครับโดยรวมก็ให้ แปด ไม่ดีกว่า เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ นะครับทุกคน มาดูที่ตัวละครต่อไปนะครับพระเอกของเรานั่นเองนะครับ เขามีชื่อว่าฟูจิมิยะอามาเนะนะทุกคนทุกคนคืออามาเนะเนี่ยผมไม่มีอะไรให้ตินอกจากโครงหน้านะครับที่มันดูไม่เหมือนในนิยายนะ ในความคิดผมนะคือมันดูมีความเป็นผู้ใหญ่กว่าอามาเนะในนิยายที่น่าจะแบบว่า เออเหมือนแบบเป็นเด็กที่แบบมีเขาเขาเขาโครงหน้าค่อนข้างหล่อนะทุกคน แล้วก็แบบเป็นคนอึมครึมนะครับทุกคนซึ่งการทำออกเป็นออกมาเป็นอนิเมะในตอนในที่เห็นอยู่นี้นะครับ ค่อนข้างที่จะสื่อได้ดีนะครับผมเพราะว่าคล้ายๆกันมากและสื่ออารมณ์ได้อย่างนั้นนะครับทุกคน แต่ว่าสิ่งที่มันดูขัด ผมนิดนึงก็คือ โครงหน้าของอามาเนะเนี่ย ในอนิเมะมันดูเหมือนแบบเป็นผู้ใหญ่นะทุกคนเป็นผู้ใหญ่ที่แบบเหมือนอยู่ในวัยทำงานนะแต่มันไม่ใช่อะทุกคน อาจจะเป็นเพราะด้วยเครื่องแบบของโรงเรียนที่ผมว่าเพ้อเจ้อไปเองว่ามันคล้ายๆกับเครื่องแบบทำงานแบบทำพนักงานบริษัทอะไรอย่างนี้นะทุกคน เออแต่มันให้ความรู้สึกในฟีลผมว่าอามาเนะเนี่ยมันเป็นผู้ใหญ่มากๆนะครับทุกคน แล้วก็เหมือนจะไม่ใช่คนทำอะไรไม่เป็นนะทุกคนแต่ในความเป็นจริงนั้นกลับสวนทางกันนะครับจริงอยู่ว่าในตอนในเล่มล่าสุดของทางญี่ปุ่นเนี่ยอามาเนะจะทำอาหารเป็นบ้างแล้วนะครับทุกคน แต่ว่า เอ่อ โครงหน้าเนี่ยมันดูไม่ให้ขนาดนั้นอาจจะสื่อได้ถึงความมืดมนความไม่สดใสความอึมครึม อ่าความแบบว่าออร่าว่าอย่ามายุ่งกับไอ้นี่นะอย่ามายุ่งกับฉันนะอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนจะสื่อออกมาได้ดีแต่ว่าในความเอ่อ ในโครงหน้ามันดูเหมือนไม่ให้ความเอ่อที่แบบ อาจจะเรียกว่าไงดีอะไร้เดียงสาแล้วก็แบบดูเด็กนะอันนี้มันดู เหมือนแบบเป็นผู้ใหญ่วัยวัยที่แบบ เกินวัยรุ่นมาแล้วอ่ะจะไม่ถึงแบบรุ่นโยชิดะที่ Project ไนน์ ทำแต่ว่ามันให้ความรู้สึกแบบนั้นสำหรับผมนะครับทุกคน เอ่อก็มีแค่นี้นะครับอันนี้คือไม่ค่อยมีอะไรให้ตินะ มาดูที่คนต่อมานะครับเพื่อนสนิทของเอ่ออามาเนะนะครับ เอ่อชื่อว่าอิสกินะผมจำเอ่อชื่อ ก่อนคำว่าอิสกิไม่ได้นะโอเคแล้วก็นั่นแหละฮะ คนนี้จะติเยอะ หน่อยหนึ่งนะครับสิ่งที่ผมอยากจะติอย่างแรกเลยคือสีผมนะครับ สีผมของอิสกิเนี่ยเท่าที่ผมดูมาก่อนที่จะอัดคลิปเนี่ย เป็นผมสีคล้ายๆกับคาราเมลแต่มันก็ไม่เชิงนะครับทุกคนเหมือนสีอ่ะเขาพูดแบบหยาบหน่อยๆก็คือเป็นสีคล้ายๆกับ ขน เอ่อ คนที่ปกคลุมตัวพวกสิงโตพวกเสือก็จะออกในแนวนั้นนะ เอ่อ ก็ประมาณนั้นแต่ว่าที่อนิเมะทำออกมาเนี่ยจะออกโทนน้ำตาลแดงซึ่งมันไม่ใช่อยู่แล้วนะครับ เอ่อ ตา นะครับ อย่างต่อมาคือตา เอ่อ ผมยังไม่แน่ใจเพราะว่าในภาพสีที่เขาให้มาเนี่ยในภาพประกอบนิยายเล่มสามเนี่ยที่ผมเอาเป็น เอ่อ ตัวอย่างนะครับ คือ สี สีตาของอิซึกิเนี่ยมันเหมือนจะไม่ใช่สีแดง มันจะออกโทนแดงอ่อนที่แบบไม่ได้แดงอย่างชัดเจนแล้วก็แบบไม่ได้ออกน้ำตาลขนาดนี้นะ ส่วนโครงหน้านี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับทุกคน ถ้าใครนะครับ อ่านเล่มหนึ่งแล้วถึงตรงที่เป็น ช่วงที่อามาเนะอยู่กับมาฮิรุในช่วงวันคริสต์มาส ทุกคนจะรู้เลยว่าอิซึกิเนี่ยหน้าตาไม่ใช่อย่างนี้นะทุกคน อิซึกิไม่ใช่หน้าตาอย่างนี้นะครับทุกคน คือผมเนี่ย เออผมอ่านในเว็บแล้วผมไม่รู้วิธีเอารูปออกมาจากเว็บไงทุกคน ถ้าเอาออกมาได้เนี่ยผมจะแปะเอาไว้ให้เลยว่ามันเป็นยังไงนะ แต่ว่าสิ่งที่ได้ก็คือนะครับ อิซึกิเนี่ย เออจะว่ายังไงดีเหมือนตัวประกอบเลยนะ เหมือนตัวประกอบ ทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะ อิซึกิอ่ะไม่ใช่ตัวประกอบนะเว้ย คือมันตัวชง ตัวแบบเชื่อมความสัมพันธ์ให้กับตัวละครพระนางนะ แต่ว่า พี่โปรเจกต์นายเขาทำออกมาได้แบบเหมือนหน้าตัวประกอบที่แบบเป็นตัวประกอบกีตัวประกอบกิกกี้ห้าบาทนะทุกคน เหมือนตัวเหมือนตัวประกอบกิกกี้ห้าบาทที่แบบมาแย่งแย่งไมรุไปจากพระเอกยังไงอย่างนั้นเลย ซึ่งในความเป็นจริงแล้วอ่ะ อ่า อิซึกิเนี่ย เอ่อ ค่อนข้างที่จะสนับสนุนอามาเนะกับมาฮิรุให้คบกันมากๆตั้งแต่เล่มเล่มหนึ่งเล่มสองแล้วมั้งทุกคน คือแบบเชียร์มาเลยเว้ย คือแบบเอาภาษาหยาบๆก็คือแบบ เฮ้ยประมาณว่าแบบ เฮ้ยมึงเนี่ยก็รีบๆคบกันไปเถอะ คือ คืออามาเนะเนี่ยไม่รู้ว่าเขา เอ่อ ตายด้านเกินไปหรือเปล่า ใน ในด้านของการแบบเหมือนคล้ายๆกับ เอ่อ โฮเหมือนคล้ายๆกับพระเอกของเรื่องปริศนาปริศนาความทรงจำมันคือใครนะ โฮทาโร่ไหมอ่า น่าจะโฮทาโร่แหละนะครับทุกคน คือแบบ มันคล้ายๆอย่างนั้นเลยนะ มันเหมือนแบบ เอ่อ เป็นตัวร้ายยังไงอย่างนั้นนะทุกคน คือแบบก็แบบอีหยังวะ คือแบบอีหยัง <laughs> อิซึกิกูกลายเป็นตัวร้ายไปเลยเหรอ คือมันให้ความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะ แล้วก็แบบโห เหมือนแบบเข้ามาเยี่ยมแบบ เอ้ย ไอผู้หญิงคนนี้สวยดีจังวะ มากับพี่ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนจะแบบเหมือนเป็นแบบ เหมือนคล้ายๆกับรุ่นพี่ที่แบบ เห็นว่า เออ ผู้หญิงคนนี้สวยดีว่ะ ชวนไปร้องคาราโอเกะ ชวนไปกินข้าวชวนไปอะไรอย่างงี้ ตามแบบว่าสไตล์แบบ เออ ซีนพระเอกเท่อะทุกคนใน love com บางหลายๆเรื่องอะนะ ซึ่งในความเป็นจริงอิซึกิเนี่ยไม่ได้มี character อย่างนั้นเลยนะ ออกจะ support เออทั้งสองคนเป็นอย่างมากนะครับทุกคน แล้วก็ชงให้ชิบหายเลย ชงแบบชงสุดตัวนะ คือ อิซึกิเนี่ยเป็นคนที่ห่วงเพื่อนนะ แล้วก็เป็นคนเดียวนะครับที่เข้ามาทักพระเอกนะครับผม คือ อยากให้พระเอกเนี่ยมีแฟนเพราะว่ามันทำอะไรไม่เป็นก่อนที่จะมาเจอกับมาฮิรุคืออามาเนะเนี่ยทำอะไรไม่เป็นเลยนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะล้างจานไม่เป็นอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเขาไม่ทำความสะอาดบ้านไม่ดูแลตัวเอง ไม่จัดบงจัดบ้าน เอ่อการกินก็แย่อะไรอย่างนี้นะครับทุกคน คืออิซึกิเนี่ยเหมือนจะติดเล่นเหมือนจะแบบขี้แกล้งอามาเนะมากอะไรอย่างนี้ แต่แต่ถ้าเขาจริงจังคือเขาจะเป็นห่วงเป็นอย่างมากนะทุกคน แต่ว่าอามาเนะเนี่ยก็ เอ่อใส่ใจอิซึกินะ คือหลายๆเรื่องเนี่ยพออิซึกิมาขอความช่วยเหลือจากอามาเนะเนี่ย ไม่ว่าจะมีมาฮิรุอยู่ด้วยหรือว่าไม่มีเนี่ยอามาเนะก็จะคอยช่วยตลอดนะครับทุกคน ช่วยตลอด เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะครับทุกคนถึงแม้ว่าจะไม่ได้แสดงออกขนาดนั้นนะครับทุกคนอ่ะอิซึกิเนี่ยจะแสดงออกมากกว่าอามาเนะนะครับทุกคนแต่อามาเนะเนี่ยจะเป็นเหมือนคนแบบว่า ซึนๆเวลาอยู่กับอิซึกินะคุณแบบ แบบอย่างว่าแบบเหมือนตอนอิซึกิอวดแฟนตัวเองอ่ะมันจะแบบเฮ้ยหนวกหูปล่อยเงียบไปเลยคนมีแฟนแต่แต่ในจริงๆแล้วก็ เออ เป็นเพื่อนสนิทของอิซึกิคนหนึ่งเลยนะครับผมซึ่ง เป็นคู่ที่ค่อนค่อนข้างเข้ากันได้ดีอ่ะเหมือนแบบว่า เป็น เหมือนเป็นแรงขับดันเหมือนเป็นแบบว่าทำให้อามาเนะไม่มืดมนเกินไปนะครับทุกคน ก็ ออกนอกเรื่องมาเยอะแล้วนะครับไปที่ตัวละครสุดท้ายใน teaser นี้ที่ผมแบบว่าหงุดหงิดมากๆทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วนะครับ อันนี้คือน่าจะเป็นจิโทเซะนะทุกคนจิโทเซะอืม จิโทเซะจริงๆนะครับทุกคนจิโทเซะจริงๆนะครับ ใครที่ เป็นเมนจิโทเซะในเอ่อเรื่องนี้ก็จะหงุดหงิดเป็นพิเศษนะครับรวมถึงผมด้วยถึงจะไม่ได้เป็นเมนโดยตรง คือผมเนี่ย เห็นรอบแรกแล้วก็คือแบบ มึงจะเอาทั้งทั้งทั้งสองคนเลยใช่ไหม <laughs> คือจะเอาแบบ แบบคนเดียวมันแบบเหมือนแบบอารมณ์แบบพี่โปรเจกต์เนี่ยแบบเฮ้ย เผาแค่เผาแค่ แฟนผู้ชายมันคงไม่ดีหรอกมั้ง <laughs> เผาตัวผู้หญิงไปเลยนะครับเผามากนะครับทุกคน อิซึกิว่าเผาแล้วนะทุกคนคุณดูคุณดูคุณดูแบบว่าคุณดูจิโรเซะดิ แค่สีสีผมเนี่ยอาจจะคล้ายๆนะอันนี้เดี๋ยวผมเอาอ่าเล่ม นิยายเล่มสามมาประกอบด้วยดีกว่านะทุกคน อ่ารอแป๊บนึงนะ รอแป๊บนึงทุกคนอันเนี้ยคือ คือสีผมมันไม่ใช่ สีผมมันไม่ใช่ทุกคน สีผมมันต่างกันมากในความคิดผมอะ สีผมมันต่างกันมาก ต่างกันทุกตรงเลยตั้งแต่ผมจะหลดหน้าเนี่ย หน้าผมตา รูปร่างมันดูไม่ใช่อ่ะ มันดูไม่ใช่ทุกคน มันดูขัดหูขัดตาผมมากเลยนี่ขนาดไม่ใช่เมน ไม่ใช่เมนจิโตเซะนะเนี่ย มันดูขัดหูขัดตาผมมากอ่ะ อ่า อันนี้ทุกคน คือผมจะพูดอย่างนี้นะ ไล่ตั้งแต่สีผมนะ สีผมของ เอ่อ จิโตเซะเนี่ย ถ้าให้ผมอิงตาม ตามภาพนิยายที่ผมเปิดอยู่ตอนนี้เนี่ย คือมันไม่ใช่นะทุกคน สีผมของ เอ่อ จิโตเซะเนี่ยคือสีน้ำตาลนะครับทุกคน เหมือน เหมือนผู้หญิงปกติทั่วไปนะครับ แต่จะไว้ผมสั้นนะครับ ตามที่อนิเมะเขาปล่อยออกมาเหมือนกัน แต่ว่าผม สีผมในอนิเมะเนี่ยมันเป็นสีแดง ซึ่งมันสีแดงเด่นมาก เด่นเกินที่จะพูดว่ามันเป็นสีน้ำตาลอมแดง มันเป็นสีแดงไปเลยอ่ะ มันดูเหมือนเป็นสีแดงไปเลยอ่ะ ซึ่งมันไม่ใช่อย่างนั้นในความเป็นจริงในนิยายครับทุกคน ในความเป็นจริงในนิยายเนี่ย ผมจิโตเซะในความคิดผมที่ผมเห็นอยู่ก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลเข้มอมแดงนิดๆนะ นิดๆนะทุกคน แต่ว่าอนิเมะเนี่ยทำซะแดงเลยนะทุกคน ต่อมาสีตานะครับ สีตานี่คือไม่ใช่ละ สีตาคือมึงจะแดงไปไหนนะครับ สีตาคือแดงมาก แดงจนสามารถพูดได้ชัดเจนว่ามันไม่ใช่สีปกติ เอ่อ ถ้าให้ผม เอ่อ มองด้วยตาเปล่าในนิยาย ใน เอ่อ เล่มนิยายที่ผมเปิดอยู่ตอนนี้เนี่ย ผมก็กล้าการันตีเลยนะว่า มันไม่ใช่สีแดงอะ คือรูปภาพสีตอนนี้มันบ่งบอกมากเลยว่า เออ สีผมของจิโตเซะเนี่ยไม่ใช่สีแดงแน่นอนนะ แล้วก็สีตาด้วยนะ เมื่อกี้พูดสับสนนิดหน่อยนะครับ ขออภัยด้วย คือสีตาของจิโตเซะในนิยายเนี่ย มันจะคล้ายๆกับสีน้ำตาลที่มีความเป็นคาราเมลอยู่ตรง เอ่อ ขอบ มันจะเรียกว่าไงดี คล้ายๆ ใกล้ๆในตาทุกคนประมาณตรงเนี้ย เนี่ยประมาณตรงเนี้ยทุกคน ประมาณตรงเนี้ย เนี่ยประมาณตรงเนี้ย เนี่ยตรงนั้นนะ เออ ประมาณนั้นเลยนะ แต่ว่า แต่ว่าอนิเมะอะไร แกทำออกมาสีแดงอย่างเด่นชัดนะทุกคน ทั้งๆที่ในตาในความเป็นจริงแล้วของ เอ้ยโห ในความเป็นจริงแล้วของจิโตเซะเนี่ยคือสีน้ำตาลนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นสีน้ำตาล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยหรือเปล่า แต่มันให้ความรู้สึกเป็นสีน้ำตาลมากกว่าที่จะเป็นสีแดงในอนิเมะที่เขาปล่อยออกมานะครับ อย่างที่สามเนี่ย ผมพูดผมกับตาไปแล้วใช่ไหมทุกคน โครงหน้า <laughs> โครงหน้านะทุกคน โครงหน้า เป็นอะไรที่ผมหงุดหงิดใจอย่างมากนะครับทุกคน เป็นอะไรที่ผมหงุดหงิดใจอย่างมากนะครับ โครงหน้าของจิโตเซะเนี่ยใน เอ่อ ใน ภาพประกอบนิยายเล่มสามนะทุกคนที่เปิดหน้านิยายมาเนี่ย ถัดจากหน้าปกข้างในมาเนี่ย หน้าหนึ่งนะทุกคนจะมีภาพประกอบสองหน้านะครับทุกคนจะเป็นการแนะนำตัวละครในเอ่อที่มีบทบาทในเล่มสามมากยิ่งขึ้นนะครับทุกคนจะมีเพิ่มมาก็แค่ เอ่อคาโดวากิยูตะนะครับทุกคนเป็น เอ่อผู้ชายที่ค่อนข้างฮิตในหมู่สาวๆคล้ายๆกับมาฮิรุนะครับ เอ่อ คือผมจะพูดยังไงดีมันไม่เหมือนเลยนะจิโตเซะ โครงหน้าในนิยายเหมือนแบบว่าเป็นผู้หญิงสดใสน่ารักนะครับทุกคนแล้วก็มีความขี้อ้อนนะครับเหมือนคล้ายๆกับสาวเกลแต่ก็ไม่ใช่นะ มันไม่ใช่นะทุกคนเอ่อจะว่ายังไงดีอ่ะมันมันจะคล้ายๆจิโตเซะจิโตเกะไหมนะครับก็ไม่ใช่ คือจิโตจิโตเกะเนี่ยจากเรื่องเอ่อนิซึโคยเนี่ยคือเขาจะเป็นสายซินเดเระนะครับทุกคนแต่ว่า ดูจากการอ่านผมอ่านมาแล้วสอง เล่มสองเล่มสามเนี่ยเล่มหนึ่งก็อ่านแล้วนะ เอ่อจิโตเซะเนี่ยไม่มีความซึนแม้แต่น้อยนะ จะแบบออกสายแบบ จะว่ายังไงดีคล้ายๆกับเอ่อมารีนจากเรื่องหนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสเพลย์นะก็จะอารมณ์แนวๆนั้นนะครับทุกคนแต่ว่าจะเป็นสายแบบว่าไม่ใช่สายแบบสวยนะครับไม่ใช่สายสวยปนน่ารักจะเป็นสายน่ารักไปเลยนะทุกคนสำหรับจิโตเซะนะครับผม เอ่อคือว่าแบบว่าโครงหน้าเนี่ยมันคล้ายๆกับเอ่อ <laughs> ในอนิเมะเนี่ยมันคล้ายๆกับจะผมจะพูดว่ายังไงดีมันคล้ายๆกับเอ่อ มันคล้ายๆกับเอ่อเหมือนเป็น <laughs> มันแบบว่าตัวประกอบฉากเลยนะมันหนักกว่าอิสกินะทุกคนมันเหมือนตัวประกอบฉากที่แบบเป็นเหมือนแบบ เออมันมันเป็นเหมือนแบบเหมือนเพื่อนของอิสกิซึ่งเหมือนเป็นตัวประกอบลงไปอีกขั้นนะทุกคนเข้าใจความหมายใช่ไหม มันแบบเป็นเพื่อนของตัวประกอบของตัวประกอบอีกหนึ่งทีอ่ะ คือประมาณเลยทั้งที่สองคนนี้ทั้งอิสกิแล้วก็จิโตเซะเนี่ย เป็นตัวเป็นตัวละครที่เอ่อทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนน่ะแน่นขึ้นด้วยนะครับไม่ใช่แค่พ่อแม่พ่อแม่เนี่ยโดยเฉพาะคุณแม่ของอามาเนะเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญเลยนะครับที่ทำให้ทั้งสองคนเริ่มเรียกชื่อต้นกันนะครับทุกคน คือ คืออะไรอ่ะคือแบบผมหงุดหงิดจิโตเซะมากเลยนะคือผมเหมือนจะโดนจิโตเซะตกแล้วด้วยจริงๆนะทุกคนคือนางน่ารักมากนะครับผมผมก็ไม่ได้สังเกตเอ่อภาพสีอะไรตอนนั้นคืออ่านผ่านๆนะครับทุกคนแต่พอมาดูจริงๆแล้วนางน่ารักมาก นะครับทุกคนคือแบบอะไรอ่ะ แต่ว่าพอเปิดมาเนี่ย มันก็ยังไม่ใช่อยู่ดีจิโตเซะจิโตเซะเนี่ย เปิดมาเนี่ยมันก็เป็นความจิโตเซะนะครับทุกคนอีกหน้าหนึ่งเนี่ยจะเป็นเอ่อตอนที่ผมไม่สปอยดีกว่าคือว่าถ้าใครอ่านแล้วก็น่าจะรู้นะ คือแบบมันก็ยังมีความแบบไม่ใช่ คือสีผมเนี่ยออกอย่างชัดเจนว่าไม่ใช่สีแดงเหมือนใน teaser ที่เขาปล่อยมานะครับทุกคนแต่ว่า สีตาเนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะครับผมส่วนสีผิวเนี่ยรู้สึกว่าเข้มกว่าที่ผมจะบอกว่ามาฮิรุเนี่ย คือเอาจริงไหม เหมือนว่าจิโรเซะเนี่ยจะขาวกว่ามาฮิรุอีกนะ อ่า คือเหมือนจะขาวกว่ามาฮิรุอีกนะครับทุกคน แต่ว่าสิ่งที่เอาสิ่งที่โปรเจกต์นายทำมาเนี่ย มันดูเหมือนแบบว่า เป็นโทนเข้มๆนะทุกคนซึ่งมันไม่ใช่อ่ะ ถ้าขาวเหมือนคุณชิกิโมริอะไรอย่างเงี้ยที่เขาทำมันจะดีมากเลยนะ แบบสตูดิโอนั้นที่เขาทำเรื่องคุณชิกิโมริอ่ะ คือเรื่องนั้นอ่ะ ผมดู teaser ก็รู้แล้วว่าภาพมันต้องดีแน่ๆ ผมสังเกตดูเนี่ยภาพมันไม่ได้จืดเลยนะเอาตรงๆ คือ buff คุณชิกิโมริเป็นอย่างมากนะทุกคนสีตาสวยสีผมสวยนะครับ แล้วก็ขาวมากๆ ซึ่งเอ่อผมจะไม่เทียบ ค่ายแล้วละกันนะครับ ทุกคนเพราะว่ามันน่าจะต่างกันอยู่นะครับ คือผมเนี่ย ก็ค่อนข้างหงุดหงิดเลยนะคลิปเนี้ยค่อนข้างเป็นอารมณ์ส่วนตัวซะส่วนใหญ่นะแต่ว่าก็จะเอ่อ วิจารณ์ให้ เบาที่สุดในตอนนี้สำหรับตัวผมนะ เอ่อสำหรับเอ่ออิซึกิเนี่ยผมให้ห้านะครับผมแล้วก็จิโรเซะเนี่ยผมให้สี่ นะครับ อ่ะ <laughs> เนี่ยคือผมดูภาพประกอบนิยายกี่รอบมันก็ไม่ใช่อ่ะทุกคน มันก็ไม่ใช่อ่ะ อ่ะใช่ไหมล่ะ คือมันก็ไม่ใช่อ่ะทุกคนคือแบบ อะไรอ่ะ คือจิโรเซะในนิยายมันน่ารักมากเว้ย คือภาพประกอบเนี่ยคือ เออส่วนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นชุดนักเรียนหรืออะไรผมไม่ค่อยจะวิจารณ์เพราะว่ามันก็เหมือนนะทุกคนเหมือนเลยแหละนะครับ แต่ว่า เออไม่ ไม่วิจารณ์ตรงนั้น เพราะว่ามันก็ ยังไงก็ได้นะครับ แต่ว่าดีไซน์หน้าตาสีผมอะไรเงี้ยผมรับไม่ได้จริงๆ โดยเฉพาะจิโรเซะกับอิซึกินี่คือรับไม่ได้มากๆ จิโรเซะเนี่ยเป็นตัวละครที่น่ารักนะ คือถ้าใครเนี่ยเอออยากมีเมนตัวอื่นในในเรื่องเนี่ย ตอนนี้ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะมีจิโรเซะไว้ในใจแล้วล่ะ เพราะว่านางเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างน่ารักนะทุกคน และการเรียกชื่อเนี่ย ถ้าใครอ่านเล่มสองเล่มสามมาแล้วก็จะรู้ว่าเออเขาเนี่ยมีการเรียกชื่อที่แตกต่างกันไปนะครับ คือสมมุติว่าอยู่กับอิซึกินะครับทุกคน คือ เขาจะเรียกว่าอิคุงนะครับ ซึ่งจะเรียกจาก ปกติเนี่ยอามาเนะเนี่ยจะเรียกว่าอิซึกินะครับผมอิซึกิอิซึกิ นี่อิซึกิอะไรอย่างนี้แต่ว่า แต่ว่าพอมาเป็นจิโรเซะเนี่ยเขาจะเรียกว่านี่เอ็กคุงอะไรอย่างนี้นะครับทุกคน ซึ่งก็เป็นการเรียกชื่อตั้งชื่อเล่นใหม่นะครับทุกคนให้ดูสดใสน่ารักขึ้นนะครับทุกคน อ่าอย่างมาฮิรุเนี่ยที่ปกติแล้วเนี่ยเขาจะ พระเอกเนี่ยจะเรียกว่าอามาไม่ใช่ เออลิ้นพันนะทุกคน ปกติเนี่ยพระเอกจะเรียกว่ามาฮิรุอะไรอย่างนี้ มาฮิรุเป็นอะไรเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะทุกคน แต่ว่าจิโตเซะเนี่ยจะเรียกว่า มาฮิรุนมาฮิรุนอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นการตั้งชื่อเล่นที่ดูละมุนไปอีกแบบนึงเนาะ ดูแบบสดใสน่ารักขึ้นอีกแบบหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่า เอาจริงไหมถ้าเกิดว่าเรื่องนี้เป็นฮาเร็มเนี่ย ผมก็อยากให้มันอยากให้จิโตเซะเข้าเป็นหนึ่งฮาเร็ม แต่ว่า ไม่ได้แล้ว <laughs> นางมีอิซึกิแล้วนะทุกคน แล้วก็ นั่นแหละครับ ก็มีเพียงแค่นี้อ่ะที่ผมจะมาพูดวันนี้นะครับ เป็นการวิจารณ์ นิดหน่อยนะครับ ไม่นิดละ นานอยู่นะ มันอดใจไม่ไหวจริงๆอ่ะทุกคน คือมันรับไม่ได้ มันรับไม่ได้ นี่ผมก็มาในทวิตนะครับทุกคน ซึ่งผมก็ดักรอไว้อยู่แล้วนะ อ้าว แล้วกูก็ไอ้นี่อะไรเนี่ย คือผมดักรอไว้อยู่แล้วนะครับ โอ้โห คือแบบ อ่า ผมเนี่ย ไปคุยกับ เอ่อ เพื่อนๆที่เขาตามเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ คือผมก็ถามเกี่ยวกับภาพ teaser ภาพนี้เหมือนกันนะครับ ผมก็ถามว่าสองอิซึกิกับจิโตเซะเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผม เขาถึงกับตอบกลับมาว่า นี่กูตาฝาดหรือเปล่า คือมันไม่เหมือนจริงๆนะทุกคนมองแวบแรกยังไงก็ไม่เหมือน ถ้าคือแบบไม่ ถ้าแบบคนไม่ได้อ่านนิยายแล้วแบบติดตามตามเรื่องนี้แต่ไม่ได้อ่านนิยายสักเล่มอะไรอย่างนี้ก็อาจจะมองว่าแบบเฮ้ยก็สวยดีน่ารักดี แต่ว่าคนอ่านนิยายเนี่ย แทบจะเจ็บไปทั้งหัวใจนะทุกคน เชื่อว่าคนที่อ่านนิยายส่วนหนึ่งเนี่ยน่าจะค่อนข้างที่จะ งงงวยและก็หงุดหงิดกับภาพ teaser ภาพนี้พอสมควร เพราะมันไม่ เอ่อ เพราะว่าจิโตเซะอิซึกิเดี๋ยวไม่ไม่ค่อยมีความเหมือนนะทุกคน โอเค คลิปนี้แล้วก็บ่นมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะทุกคนก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูป อ่าไอเนี่ยไว้ให้นะทุกคน ถ้าได้มีโอกาสอะนะ ถ้าผมไม่ลืมก่อนอะนะ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนสวัสดีครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย